ครับ เรามาดูประเด็นต่อมาก็คือว่าแล้วการเอาใจเขามาใส่ใจเรามันคืออะไรและมันมีกี่ระดับ จากรูปคุณเห็นอยู่แล้วครับว่า3ระดับ นะครับ ความหมายของมันก็คือความหมายของการเอาใจเขามาใส่ใจเราหรือ empathy นะครับ แปลว่าความสามารถ นะครับในการรับรู้และเข้าใจความรู้สึกหรือมุมมองของคนอื่นที่เขากำลังเผชิญ เหตุการณ์อะไรบางอย่างอยู่ นะครับ ผมจะยกตัวอย่างบางคนติด ที่เอาตัวเราเป็นบรรทัดฐานเอาตัวเราเป็นตัวตัดสิน เหตุการณ์ที่มันกำลังจะเกิดขึ้น กับเพื่อนๆหรือเกิดขึ้นแล้วกับเพื่อนๆแล้วพูดประโยคที่ว่า ฉันยังไม่ เป็นเลยอะไรอย่างนี้เป็นต้น นะครับเพราะคุณไม่ได้ยืนอยู่บนอะไรครับยืนอยู่บนจุดเดียวกันกับเขาไงครับ คุณอยู่ข้างๆคุณไม่ได้อยู่บนสถานการณ์นั้น แล้วถ้าเขากำลังเผชิญอยู่บนสถานการณ์นั้นแล้วคุณไม่เข้าใจแล้วคุณก็พูดว่า จะเสียใจทำไม ฉันยังอะไรอย่างนี้เป็นต้น ไอ้ฉันยังฉันยังนั่นแหละครับนั่นคือเรายืนอยู่คนละที่กันนะครับ เวลาคุณพูดคุณอาจจะติดปากนะครับดังนั้นก็ต้องระมัดระวังไม่ได้บอกว่าระมัดระวังไม่ให้พูดนะครับพูดในเชิงที่เห็นอกเห็นใจกับเขาบ้างเช่นเดียวกันครับการเอาใจเขามาใส่ใจเราทางดิจิทัล เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็อาจจะเป็นเหตุการณ์ที่ผ่านมาทางสื่อสังคมออนไลน์หรืออินเทอร์เน็ตก็ได้ครับ คนที่เกิดคือใครโอ้โห คนที่เกิดคือใครคนที่เราไม่รู้จักในชีวิตจริงเลยก็มีครับ คนที่มีความแตกต่าง นะครับคนที่เราไม่รู้จักคนที่มีความแตกต่างแล้วคุณก็อย่าใช้บรรทัดฐานของคุณไปตัดสินว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นไม่เห็นเป็นไรเลย เขากำลังเจ็บใจแต่คุณก็ไม่เห็นเป็นไรเลยอย่างนี้เป็นต้น นะครับ ดังนั้น พลเมืองดิจิทัลก็ต้องพยายามที่จะคาดเดา ความรู้สึก คาดเดาความรู้สึกหรือมุมมองของคนอื่นต่อเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นหรือที่เราสื่อสารกับเขาผ่านอินเทอร์เน็ต มีอยู่3ระดับระดับที่1ระดับเข้าใจความคิด เราต้องยอมรับว่าแต่ละคนมีความแตกต่างและณสถานการณ์ตอนนั้นเขามีความคิด อย่างไรเช่นเขากำลังเศร้า เขากำลังสับสน อย่างนี้เป็นต้น กับเหตุการณ์นั้นๆ นะครับกับเหตุการณ์นั้นๆอันที่สอง เมื่อเข้าถึงมุมมองแล้วนะครับ ก็เข้าถึงอารมณ์ จากจุดที่มันเกิด นะครับจากจุดที่มันเกิดเช่นเจ็บปวดดีใจเสียใจ อารมณ์กำลังเศร้าหมอง จะร้องไห้อะไรเป็นต้น ดังนั้นนะครับสิ่งที่เราต้องการต้องทำก็คือว่าเป็นระดับที่3เราแสดงออกถึงความเอื้อเฟื้อ เราไม่สามารถยื่นมือไปจับไหล่เขาได้หรอกครับเราไม่สามารถไปจับมือเขาได้หรอกครับทางดิจิตอลแต่คุณสามารถจะแสดงออกด้วยวิธีการเลยครับ สื่อสาร อาจจะเป็น คำพูดอาจจะเป็นตัวอักษร เพื่อแสดงความเห็นอกเห็นใจมันจะเป็นคนในระดับที่3เข้าใจว่าเขาคิดอะไรเข้าใจอารมณ์ณปัจจุบันที่เขากำลังเผชิญสถานการณ์และแสดงออกถึงความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่หรือการเอาใจเขามาใส่ใจเราได้ นะครับแบบนี้เป็นต้น นี่คือระดับ3ระดับของ Digital Empathy นะครับ ประเด็นต่อมาก็คือว่าแล้ว เราจะฝึกให้เกิด ให้ตัวเรานะครับหรือฝึก ให้เราเรียนรู้การสร้าง Empathy ได้ยังไง อันที่หนึ่ง นะครับลองเล่นกับเพื่อนก็ได้ครับเล่นเป็นบทบาทสมมุติบทบาทสมมุติก็เหมือนคุณแสดงละครนั่นแหละครับเช่นคุณแสดงเป็นแบทแมน คุณแสดงเป็นมัมมี่คุณแสดงเป็นผีน้อยน่ารักคุณแสดงเป็น อะไรครับผีฟักทอง แต่ละคนเมื่อแสดงเป็นอะไรต่างๆนานาแล้วก็ต้องสวมบทบาท ของเขา นะครับเช่นอารมณ์ความรู้สึกของการเป็นแดร็กคูล่า อย่างนี้เป็นต้น เมื่อเราเรียนรู้พฤติกรรมที่เราจะอะไรครับที่เราสมมุติ ตัวเราได้แล้วยกตัวอย่างเช่นคุณสมมุติคุณเป็น หนูน้อยหมวกแดง นะครับหนูน้อยหมวกแดง คุณหนูน้อยหมวกแดงมีพฤติกรรมยังไงล่ะชอบพูดอะไรล่ะเช่นเขาเป็นคนรักสัตว์นะครับมีความเมตตา นะครับ สมมตินะก็เราเวลาแสดงบทบาทเราก็แสดงเป็นคนแบบนั้นดังนั้นเมื่อเราอยากจะเข้าใจว่านะครับเข้าใจว่าอยู่จุดนั้น มันเจ็บปวดแค่ไหนหรือจะมีความรู้สึกแค่ไหนเราลองเอาตัวเราไปอยู่ในบทบาทในจุดนั้นนะครับนี่ก็คือลักษณะของ อะไรครับของการฝึก Empathy ประเภทแรกที่หนึ่งก็คือ การสวมบทบาท นะครับการสวมบทบาท อันที่สอง นะครับ ให้รู้จักการใช้คำ นะครับรู้จักการใช้คำที่แสดงออกถึงความรู้สึก การใช้คำที่แสดงออกถึงความรู้สึกเช่นโล่งใจผิดหวังเสียใจกังวลใจหวาดกลัว เสียใจ เป็นต้น นะครับบางที อะไรครับเพื่อนส่งข้อความอะไรบางอย่างมาก็ไม่รู้คุณก็ไปส่งรูปเต้นอะไรครับ emotion ที่มันเป็นรูปเต้น เอ๊ะ เขากำลังอารมณ์ไหนวะแล้วคุณไปเต้น นะครับ อย่างนี้เป็นต้น นี่ก็คือลักษณะของการเลือก นะครับเลือกการใช้คำหรือสัญลักษณ์แทนคำ ที่แปลที่คุณเขียนว่า emoji emoticon ไอคอนอะไรก็แล้วแต่ นะครับเลือกให้มันเหมาะสมคำพูดก็ต้องเหมาะสม ไอคอน ที่แสดงถึงอารมณ์ก็เหมาะสม นะครับนั่นก็คือลักษณะของการหัดใช้คำ นะครับ ข้อที่3นะครับข้อที่3ก็คือเรียนรู้ที่จะแสดงออกความคิดทางบวก คิดบวกเป็นไหม นะครับคิดบวกเป็นไหม คิดทางบวก นะครับ ยกตัวอย่างเช่นคุณ บอกว่าศึกษาทั่วไปเขาให้เรียนออนไลน์ 100% แล้วก็คิดทางบวกคุณเอาเป็นว่าคุณก็เสียใจอยู่ที่ไม่ได้เข้ามาที่มหาวิทยาลัย นะครับแต่ถ้าคิดทางบวก นะครับคิดว่า ก็ดีเหมือนกันนะมหาลัยป้องกันเราไม่ให้ไป เผชิญกับเชื้อโควิด แบบนี้เป็นต้นนะครับนั่นก็คือลักษณะของการคิดทุกอย่างเชิงบวก เพื่อให้เรามีความรู้สึกสบายใจ นั่นเองนะครับนั่นก็คือลักษณะของการหัดคิดทางบวกได้แก่อะไรบ้าง ลองแสดงความชื่นชมเพื่อน แบบนี้เป็นต้น นะครับ เราเคยชื่นชมเพื่อนไหม เราเคยใช้คำที่แสดงความชื่นชมไหม นะครับอย่างเช่นผมบอกว่า มีคนได้แม็กซิมัม36เต็ม40นะครับ คนหนึ่งก็ปรบมือให้ นะครับบางคนก็บอกว่าเหรอ เมื่อกี้นี้อาจจะ แปลว่า จริงเหรอ แค่นั้นเหรอ หรือไม่ค่อยได้ยินแบบนี้เป็นต้นนะครับดังนั้นเห็นไหมคำว่าคำเดียวนะครับมันมีตั้งหลายความหมายนะครับผมตีความได้ตั้ง3ความหมายนะครับถ้าผมอยากคิดทางบวกกับคำนี้ผมก็คิดเพียงแค่ว่า อะไรเหรอ ได้ยินไม่ชัด ผมก็จะตีความไปอันที่สามที่แสดงให้ผมมีความรู้สึกสบายใจ ดีกว่ามาบอกว่า อะไรเด็กคนนี้ทำไมจะต้องแสดงออกแบบนี้แบบนี้เป็นต้นนะครับ หัดคิดบวกนะครับ บวกไม่ได้แปลว่า ตีกลับนะครับ ไม่ได้บวกแบบนั้นนะครับ บวกที่แบบไม่ใช่แปลว่าประสานงานะครับ โอเค อันสุดท้ายนะครับ ยอมรับในความแตกต่าง ความแตกต่างของคนทั่วโลกที่อยู่บนพลเมืองดิจิทัลนะครับ มีความแตกต่างกันเยอะมากนะครับ ความแตกต่างทางความคิด ความแตก